ร้อง
อ๋อ ไม่ทันแล้ว
ไม่รอดเหรอ อยากให้แบบแฟนคลับกี่หมื่นฟ้าเนี่ยแบบเป็น extrovert ไง
Keyword คำเดียวที่ผมจะพูดคือพร้อม สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บสวัสดีครับ
อ่ายังเออ อันนี้คืออะไรคะขายของอยู่หรือเปล่า
อืม
หอม
หอมมาก
น้ำหอมหอมหรือพี่โทหอม
ก็แน่นอนอยู่แล้วครับว่าต้องเป็นน้ำหอมสิ
ไม่แต่ว่าน้ำหอมเนี้ยมีกลิ่นพิเศษอยู่ครับ
เออ
ก็คือว่ากลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่น skinship ก็คือว่าจะเป็นกลิ่นตามผิวหนังคนเลยครับว่าแบบ
อ๋อ
คือมันจะ adapt ไปตามกลิ่นผิวหนังของเรา
อ๋อแล้วแต่คนใช่ไหม
อ่า อ่า
ใช่ครับผมก็จะมีแบบทุกคนก็จะมีความ special ในเรื่องของ
ใช่ เพราะทุกคนจะแบบมีกลิ่นเฉพาะของตัวเอง
ใช่แล้วครับ
อ่าแสดงว่ามันจะเปลี่ยนไปตามคนที่ฉีดใช่ไหม
ใช
ใช่ครั่บ
แล้วตอนพี่โทโดนฉีดกลิ่นพี่โทเป็นไงน้องกล้องรีวิวซิมันต้องรีวิวซิเราเป็นพรีเซนเตอร์นะ
ไหนเขาต้องขอต้องดมใหม่ก่อนจำไม่ได้ โอ๊ย
เป็นไงเป็นไง
ก็เป็นกลิ่นหอมครับ
เออหอมหอมยังไง
หอมยังไงครับ
หอมแบบ
เออระหว่างตรงดมตรงมือกับดมตรงแก้มไหนหอมกัน
อืม ไม่เพราะว่าตรงแก้มไม่ได้ฉีดไงแต่ว่าตรงมืออะฉีด
อ๋อ
ฮะ
รอเล่นครับรอเล่น
ทำดีๆทำ
เออ
รอเล่น
ดี
อ่ะเป็นไงมั่งใกล้ถึงแล้วกี่หมื่นฟ้า fan meeting
ๆเฮ้ย
อุ๊ย คือ keyword คำเดียวที่ผมจะพูดคือพร้อม
เฮ้ย
เอาเลยเหรอ
ผมพูดแค่นี้
มันจะ
ผมพูดแค่นี้
เออเขามีเพลงที่เขาอยากเต้นอยู
อ๋อเฮ้ยเราจะเห็น
่
step การเต้นของพี่โทเหรอคะ
หมายถึงว่าร้อง
อ๋อ ไม่ทันแล้ว
ไม่รอดเหรอ
อย่าหยิกน้องพี่โท
อะไรก็เพลงพี่โอจะไม่ขยับตัวเหรอพี่โอจะยืนร้องอีกแล้วเหรอ ร้องเพลงนี่ไง
หึ
ประเทศไทย
โอ้โหคือเห็นแต่ละโชว์นี่แบบคือทุกคนตั้งใจมากๆเลยครับแล้ว ทุกคนอยากแบบทำให้มันออกมาได้ดีที่สุดที่เขาจะทำได้ซึ่งแบบก็รู้อยู่แหละว่า ในแก๊งกี่หมื่นฟ้ามีตัวท็อป
ก็คือเรานั่นเอง
<laughs> ไม่แบบอูอูอย่างนี้อูอู
เออ
อ่า
ทำไมเราไม่มั่นใจว่าเราคือ
ปอ
ยอดมงกุฎของกี่หมื่นฟ้าบ้างล่ะคะ
ครับก็มีความมั่นใจแต่ว่า
อ่า
ก็ นิดหนึ่งครับ
เออ
นิดหนึ่ง
ครับก็ขอ spoil ว่าแบบ คือเพลงส่วนใหญ่อะ ผมว่าทุกคนเคยได้ยินมาหมดแล้วทุกคนร้องตามได้แน่นอน
อืม
แต่มันจะมีแบบบางเพลงเหมือนกันที่แบบว่า คือส่วนตัวเราเนี่ย ก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนที่เราจะแบบอันนี้เหมือนกัน
อือฮึ อืม
อืม
เพราะแบบน้องกล้อง
เพราะแบบเราเกิดไม่ทันไง
อ่า
หืม
แล้วทำไมเราถึงได้เลือก
มันมีขนาดนั้นเลยเหรอ
มีขนาดนั้นเลย
แล้วทำไมเราถึงได้เลือกมาทั้งที่เราไม่เคยฟัง
เพราะแบบไป search กันดูแล้วแบบเราคุยกันแล้วแบบไม่ใช่แบบแค่พวกเราเฮ้ยมัน
เฮ้ย
อยากให้เราม่วนจอย
ใช่ก็แบบมีคุยกับทางผู้ใหญ่ด้วยแบบช่วยๆกันเลือกครับเพราะแบบบางเพลงคือมันไม่ได้ร้องคนเดียวไงมันก็แบบร้องกันหลายๆคน
อืม ครับ อือฮึ แล้วก็แบบแฟนมีตเนี้ยคือแบบมีเพลงหลายช่องมาก
จริง
ไม่ว่าจะเป็น
ช่องสาม
สี่ห้า
ช่อง7
อืม
เล่นกับน้องหน่อยเร็วก้าวต้องมาแล้วลูก
เอาเลยจ้า ต้องวันไหม
ช่องวัน
อืม
อืม
ช่องดูมันดี
อ่าผม ก็คือ พูดยังไงจะไม่ให้ spoil ดี
รู้หมดละ
อย่าบอกชื่อเพลงก็พอ
โอเคได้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  เป็นเพลงที่ทุกคนแบบเคยได้ยินมาแน่นอนครับ เป็นเพลงที่ไวรัล
จริงจริงจริง
ในทุกแพลตฟอร์ม
เฮ้ย
อืม
จริงๆว่าทุกโชว์แบบแทบจะทุกโชว์ก็แบบเป็นเพลงไวรัลหมดเลย
แสดงว่ามันก็ต้องมีแบบโชว์เป็นคู่ๆใช่ไหม
ใช่
ก็อาจจะมีครับผม
มี
มันต้องมีลูกมันต้องมี
มี
มันต้องมีมันต้อง
มีมันต้องมี
อ๋อมันต้องมีมันต้องมี
มี
ครับ
ผมว่านะทุกคนต้องรอติดตามดูเหมือนกันจริงๆเพราะว่าแบบ มันค่อนข้างน่าสนใจอยู่
อืม
อืม น่าสนใจยังไงเหรอครับ
เฮ้ยอย่าถามดิเดี๋ยวเผลอ spoil
<laughs>
ยังไงยังไงซะหน่อย
ยังไงพี่โท
จะโชว์ซิกแพคหรือเปล่าน้องก้อง
อันนี้คือโชว์เดียวกันปะเนี่ย
ปากสั่นทำไม
ครับผมแต่ว่าแบบแต่คือเพลงแต่ละเพลงนี่คือแบบทุกคนจัดเต็มมากๆคืองานไม่ใหญ่แน่นะวิ
อื
อย่างนี้เลย
อ่า
ม ก็ใหญ่อยู่นะบัตรโซเอาแล้วอะ
ใหญ่ครับผม
เออ
อ่าก็ได้ก็ได้
อย่างดีก็โดนพี่ออฟว่าแค่นั้นก็อุดหูไป
ไม่ก็ ถ้า ก็ถ้าน้องก้อง spoil อะเขาคัดออกได้
ไม่เขาไลฟ์
ไม่พวกพี่ไลฟ์
จริงปะเนี่ยอันนี้ไลฟ์เหรอ
จริงแท็กพี่ออฟแล้วด้วย
ยอมชั่นดูอยู่สักกล้องเนี่ยเหรอลูก
สวัสดีครับพี่ออปชั่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ยังไงสิ
ก็อยากให้ทุกคนมารอดูจริงๆเพราะแบบ คือผมเห็น list โชว์คือเยอะมากจริงๆ
อืม
อือหือ
เหมือนแบบ เหมือนมาดูคอนเสิร์ต
เอา
ก็เป็นคอนเสิร์ตไง มันเป็น
ไม่แบบเป็น fan meet ที่เพลงเยอะมาก
อ๋อ
อืมอืมอืม
ๆแบบ ถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะเกินแบบ20
อ่ะ
ไม่เกินเหรอ เกิน15อะ
อ่ะอ่ะ
แน่ๆมีเพื่อนเพิ่มทุกคน
เราต้องเฉดสีไล่ขึ้นมา
ใช่เพราะว่าแบบ
อืม
คืออยากให้แบบแฟนคลับกี่หมื่นฟ้าเนี่ยแบบ เป็น extrovert ไง
อ่า
คือเราจะเปลี่ยน
อืม
เหมือนเราเหรอ
จากคนที่ introvert เป็น extrovert ให้หมดก็ทุกคนต้องรู้จักกับเพื่อนข้างๆไว้นะครับ
อืม
เออจริงด้วยลืมคิดเลย
ไปไกลแล้ว
กลุ่มดาว
แถวบนสุดนะครับจะเป็นแบบ feel ดาว
อ่า
แต่ว่าบนวันนั้นอาจจะเป็นมีแบบ
เรา
feel พระจันทร์กับพระอาทิตย์ก่อน
อืม
พระจันทร์พระอาทิตย์แล้วก็ไล่มาเป็นดาว
อืม อืม
แล้วอาจจะเป็นแบบสีทองฟ้านิดนึง
อืม
ต่อด้วยก้อนเมฆ
อันนี้เก็บเงินค่าชุดที่ใครคะ
อืม
พี่โท
เอ้า
feel แปลอักษรไงครับ
อ๋อ โอ้ โหหนักเลย
feel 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 อะไรนะครับ
หนักเลย
แปลอักษร ก็ขอฝากให้พี่ๆทุกคนมาเจอกับพวกเราในงาน fan meet กี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับผมแล้วก็เรื่อง dress code เนี่ย จริงไม่ต้องเชื่อพวกเราหรอก
เดี๋ยวรอ official
เชื่อใจตัวเอง
จริง
ครับผมก็อยากจะพี่ทุกคนเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าแบบใครกดบัตรไปได้ก็สามารถ ดูได้ทาง live stream ครับผมครั่บมาเป็นกำลังใจให้พวกเราแก๊งกี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับ
ใช